สวัสดีค่ะ สวัสดีจากกระตั้วอีสานบ้านโคกเด้อค่ะ มื้อนี้แดดออกแล้วพี่น้อง เบิ่งแม่เบิ่งแดดแม่ <laughs> แดดแจ่มแจ่มจ้า สิพาไปเบิ่งอันเรือนเพาะชำในบัดทีนี้ บ่ได้เบิ่งมันมาตลอดอันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะฝนตกหลายขี้คร้านออกมาเบิ่ง บ่แม่นมันเปียกมันเน่าหมดแล้วบ่ ไปจอบเบิ่งจักหน่อยก่อนนะคะ เอ้าเห็ดกินได้บ่น้อเห็ดบัดทีนี้เห็ดขอน เห็ดขอนพี่น้อง อืมเดี๋ยวพามันไปก่อน ไปดูเรือนเพาะชำกันนะจ๊ะ เรือนเพาะชำทั้งหกแต่ว่า นะคะเรือนเพาะชำโอ้ยหญ้าถมเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยอันนี้สวยค่ะปีกินนารีแม่นบ่นี่ มันปีกินนารีบ่จ้าลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วพี่น้องมันเป็นอีหยังนี่ <laughs> ปีกินนารีหรือว่าเออมันเป็นอีหยังเนาะกวนกวนอูเนาะอีกอันนึงเนาะ จำบ่ได้แล้วเด้นี่ <laughs> บอนสีกันเลย แต่ว่าปีกกินนารีมันกวนอูว่าเดี๋ยวจะเอาไป ไว้ข้างในก่อนย่านมันหายงามหลายกับย่านมันหายค่ะ โอ้ ตัวนี้น่าสิเป็นตะละแม่กุสุมาเด้อเนี่ย จำบ่ค่อยได้นะคะมันคล้ายๆกันเนาะ มันจะมีตะละแม่กุสุมา กวนอู แล้วก็อีหยังอีกวะ ปีกกินนารี ที่มันคล้ายๆกันนะนะ เออสวยจังเลย โอ้อันนี้ทุกแตกออกหลายแถบบ้านอันนี้แตกออกหลายแถจ้า สีแดงแดงนี่แสงเงินแสงทองหรือเปล่าเนี่ย บอนสีข่อยนะคะ ช้างเผือกใบบัว อันนี้อะไรเอ่ย เจ้ากรุงเดนมาร์กฮกหลงนะคะ อุ้ย ต้นใบใหญ่สุดหมากผู้หมากเมียต้นนี้โกศลกำลังงามเลยจ้ะสีสดใส โอ้ มะเดื่อฝรั่งของค่อยใบร่วงหมดเลยจ้าเห็นบ่คะพี่น้อง เนี่ย ฝนตกนะคะ ใบมันก็สิอันเป็นล่าน้ำฝนเนาะแล้วก็มันก็ร่วงทิ้งนี่ นี่นี่เห็นไหมแต่บ่เป็นหยังเด้อนี่เพิ่นเตรียมสิออกใหม่อยู่ อิลักกี้นะคะมะมะเดื่อฝรั่งพันธุ์อิลักกี้จ้า ตัวนี้ก็อิลักกี้นะจ้า โน่นก็อิลักกี้จ้า โอ้โอ เอาไปต้มใส่ ไก่เนี่ยโอ้แซ่บหลาย โอ้ยล้มต้นไม้ล้มหลายอยู่แล้วเขาไม่เอามันขึ้นก่อนเพราะน่ะมุมข้างหน้า มุมข้างหน้าหญ้าท่วมต้นไม้เห็นบ่คะพี่น้องผักสาบข่อย แบบที่เคยบอกเลยค่ะ เนี่ย ฝนตกติดต่อกันแบบบ่มีแดดเลยเฮ็ดให้ใบผักสาบจะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงบ่ได้จ้ะ มันสะพืชมันต้องการแดดในการสังเคราะห์แสงเนาะบ่มีแสงมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ราสนิมแล้วก็ใบเหลืองใบเน่านะคะเบิ่งแหน่เละเน่าออกเลยเนี่ย ต้องตัดทิ้งนะคะ คันผักสาบอันพี่น้องที่ซื้อไปนะคะพี่น้อง คันเป็นใบแบบนี้เด็ดทิ้งได้เลยจ้ะบ่ต้องไปเสียดายใบมันนะคะเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวก็งอกใหม่จ้ะโคนมันอย่าให้โคนมันเน่าก็แล้วกันนะคะนี่นี่นี่ โอ้ เป็นการออกมาเลื่อนเพาะชำ ในรอบ เจ็ดแปดมื้อนะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นภาวนาให้มีแดดอีกสิมาถอนหญ้าออกให้หมดนะคะพวกนี้หญ้าแบบนี้จะถอนมื้อนี้ก็สิถอนอยู่เดี๋ยวอันไปอาบน้ำให้ยายก่อนเฮ็ดกับข้าวแล้วก็สิออกมาเบิ่งต้นไม้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ โอ้ยเจอแดดแล้วดีใจจังเลยนะคะเนี่ย หญ้าหลายค่ะหญ้ารก อู้อู้อู้เดี๋ยวกำลังสิปิด วิดีโอมาเห็นอันนี้งามเลยพี่น้อง โอ้ยงามงามงาม ช้างเผือกใบบัวจ้าอุ้ยใบใหญ่แถมไงสีสดน้ำจ้า อีหยังล่ะนี่ เอ้าบัวดินตัวนี่บัวดินก็เกิดว่าซั่นมีดอกไปแล้วฮึบ่เห็นฮอดดอกบัดทีนี้ โอเค อาพาเพื่อนๆมาชมเลื่อนพอช่ำแค่นี้ก่อนเด้อนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปวิดีโอของอีฉันนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย